เฮ้ยยังไงวะเนี่ย
อ๋อแปลว่าอย่างนี้มันยอมไม่ได้อะดิ
ถูก ถ้ากูเป็นมึงไนมอนกูเปิด
ม่อน ไปซื้อไปป้าหน่อยได้ไหม
อ่ะถ้าม่อนทำแล้วม่อนม่อนจะจะเป็นลูกป้าไหมอ่ะ
เห็นไหม ก็นี่ไงมันเรียกอยู่เนี่ยไปที่ไฟฟ้าหน่อยได้ไหม
ป้าป้า ป้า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 
เสียงฟังชัดเลยนะ
เฮ้ยเนี่ยพ่อมึงเองอะ นอน
นั่นไง
เนี่ยพ่อมึง
พี่เปาเป็นพ่อบ้านเหรอ
มึงเป็นลูกกูตอนไหนดิ มึงเป็นลูกกูตอนไหนดิ
เอาก็ที่น้าศิลาบอกว่าพี่ไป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 อะไรกับพี่พะโล้อ่ะ แล้วมันก็จะแหละเป็นลูก
ช่วงนี้ช่วงนี้กูยังไม่ทำอะไรกันเลยนะมึงมาเป็นคลอดมึงตอนไหน
โอ้มันโตขนาดนี้แล้วมันนานแล้วมันทิ้งเวลามา สักพักนึงแล้ว
น้าน้าศิลาบอกว่าม่อนเป็นสเปิร์มของพี่แน่ๆแหละสักตัว หนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวมึงถอดหน้ากากดิม่อน
ฮะ
เดี๋ยวถอดแว่นดิ
อืม
เป๊ะ
หน้าเหมือนผมตรงไหนวะพี่
เหมือนมึงดูดูยังไงไม่เหมือนเหมือนไหมคุณ
ไหนขอดูหน่อย เอ้ย คล้ายๆอยู่นะ
เห็นไหมล่ะ
แต่เมื่อวานม่อนไปเรียกกับพี่พาโลพี่พาโลบอกว่าใครแม่มึงอย่างเงี้ย
เออ ใครพ่อมึง
เอาทำไมอ่ะ
วันนั้นมึงยังจะซัดกูหน้าโรงพยาบาลอยู่เลยไอ้เหี้ย
มันยังไม่ได้ซัดพี่เลย
ฮะ
พี่คนหน้าปะ
พ่อมึงถึงไม่ยอมรับมึงรู้ไหม
ทำไม
เพราะว่าพ่อมึงสงสัยว่าแม่แม่มึงอะมีชู้
เอาเยอะ
ใช่เพราะว่าแม่มึงอะ
เอาแล้ว ใช่คนที่พี่บอกว่าเปล่าพี่นวลยา
แม่มึงที่ชื่อพะโลอะ ไม่ไม่ไม่ไ
ฮะ
ไม่ใช่เหรอ
อ้นี่
เฮ้ยพี่ศิลา
คนชื่อพายุไงที่อยู่ตลอด
อะ
คนชื่อพายุอยู่กับแม่มึงตลอดเลยพ่อมึงเลยแบบสงสัยไงจริงๆแล้วมึงลูกใครมึงอาจจะเป็นลูกพายุกับพะโลก็ได้
อ่ะรู้จักไหมม่อน
มึงอ่ะมึงดูดิความคล้องจองอ่ะพายุพะโล แล้วกะเพรามันเกี่ยวอะไรอ่ะ ไปละ
เฮ้ยพี่พูดอย่างนี้เกินไปเปล่าผมก็ชื่ออาหารเหมือนกันเด้อ
เออ
เฮ้ยแต่ผมแม่งเริ่มรู้สึกแล้วว่ะ
เอาไอ้เหี้ยเขาโอ้โหดูพายุกับพะโล แล้วอยู่ด้วยกันอีกมึงคิดว่าไงอ่ะ
แล้วแม่งผมโทรไปก็บอกอยู่กับพายุตลอดเลยไอ้เหี้ย
ก็บอกแล้วไอ้สงสัยลมมันเย็น
เฮ้ยยังไงวะเนี่ย
อ๋อแปลว่าอย่างนี้มันยอมไม่ได้อะดิ
ถูก ถ้ากูเป็นมึงไนมอนกูเปิด
ม่อน ไปซื้อไปป้าหน่อยได้ไหม
อ่ะถ้าม่อนทำแล้วม่อนม่อนจะจะเป็นลูกป้าไหมอ่ะ
เห็นไหม ก็นี่ไงมันเรียกอยู่เนี่ยไปที่ไฟฟ้าหน่อยได้ไหม
ได้ไหมม่อน
เออ
ถ้าเพื่อพ่อแท้ๆแล้วม่อนทำได้ครับ
เออ
ทำเพื่อพ่อครับ
ไอ้สัตว์แต่งตัวกับ Men in Black ไอ้เหี้ย
อะไรอะคริสต์มาส
ทำแอคเลยนะปากแม่งดำด้วย ดูดท่อไอเสียป่าวะฮะไอ้เผา
อ๋อ
ใครผมเหรอ
คนชื่อพายุอ่ะ
ไม่พี่พายุเหรอ
อ๋ออ๋อหมันปะ
สวัสดีครับ
แม่งโคตร
อัล
อะไรอะพี่เฉา
แอคเลย
มอนเหรอ
ก๊วยเหรอ
นี่อัลมอนเหรอเนี่ย
สวัสดีครับ
ที่ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ใช่อุ้ย
ฮะ
ใครเนี่ยไอ้หน้ากากการ์ตูน
พี่เฉาก๊วยไง
เฉาก๊วยครับ
กูไม่แดกเฉาก๊วยกูแดกแต่ลอดช่อง
ลอดช่องลอดช่องลอดช่องก็มีนมสด
ทำไมเสียงมึงเบาจัง
อืม
นะพูดดังแล้ว
เสียงมึงเบามากเลยอ่ะ
ฮัลโหล
เสียงเบา
โอ้ my god
เฉาก๊วยหวัดดี
มึง whisper หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อกล้วยกด whisper สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฉาก๊วย
สวัสดีครับ
ใครเป็นลุงมึงมึงลูกใครเนี่ย
อ๋อ มามิเกลครับ
ไอ้เฮีย
อ่ะพี่พี่ลูกเดี๋ยว
แล้วใครเป็นพ่อมึง
ฮะ
เป็นพ่อมึง
ปาทิม
สรุปคือหลานกูกับไอ้ทีมอึบกันแล้ว
กล้วยไม่รู้อ่ะเขาสองคนอ่ะเขาชอบไปต่างประเทศแล้วมาทีนานๆอ่ะ
แล้ว แล้วมึงแล้วมึงมาจากไหนอ่ะมึงเกิดมาจากท้องของมิเกลถูกต้องไหม
พ่อของทีมมาพี่เห็นมันชอบกรี๊ดอยู่นะ
โดนโดนเก็บมาเลี้ยงครับ
อ๋อโดนเก็บมาเลี้ยงไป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 ไม่คุยด้วยไม่คุยด้วยไป
อ่ะ
ไม่ใช่หลานในสายเลือดมึงอะ
อ่ะ
ไอ้เฉาก๊วย
ออกจากไส้หรือเปล่ากูไอ้พูดดีๆอ่ะ
ครับ
คือถ้าเกิดว่ามึงเป็นลูกมิเกลกับไอ้ทีมใช่ไหม
ครับ
แล้วมึงรู้ไหมว่า กูเป็นอะไรกับมิเกล
เป็นคุณลุงของของม้า
ถูก ห้าพันเดชช่วงนี้ลำบากว่ะสี่ศูนย์แปด
ห้าพัน
สี่ศูนย์แปด
ทั้งเนื้อทั้งตัวก๊วยมีแค่ไอเนี่ยอะไรนะที่เขาหากันนะอะไร
โอ้มึงมึงไม่ใช่หลานแล้วกูไอ้มึงไม่ใช่หลานแล้ว
ไอแฟดอะไอแฟดอะ
หลานมึงไม่
เฮ้ย
มึงไม่ใช่หลานแล้ว
ตระกูลกูอะรวยนี่คือแค่คำพูดแบบหลอกถามไม่เฉยคือ
อ้า
เออ
มึงไม่มีมึงไม่ใช่แล้วจริงๆ
จริง
จริงๆเนี่ยมีแค่พันห้าในบัญชีเนี่ย
ไปเหอะจนวะ
อ้า โห
เวลาจะดูแลผู้หญิงอะจะดูแลใครให้มันได้อะก็ควรจะให้เงินเขาไว้เข้าใจไหมเพื่อหวังผลว่าเราจะได้มากกว่าเดิม
จนก็ผิด จนก็ผิด อ๋อ อ๋อ
แล้วพี่นาศิลาดูแลม้ามันได้เหรอม้าแองจี้เหรอ
เฮ้ยเชี่ย
แต่แม่มึง
เอ้า ก็ถือว่าเป็นแม่ม่อนคนแรกอ่ะ
แม่มึงพะโล
มอนเอง
เอ้าพี่นี่ลูกพี่เหรอเนี่ย
ไม่ใช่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 
พี่โยนความเป็นลูกไว้ให้ผมเหรอ
ไม่ไม่ไม่นี่ลูกมึงกับพะโล
เออหรือว่าม่อนเป็นลูกนะศิลา
ไปไกลตีนไป
นั่นเอาแล้ว
โอ้ ย
ยุ่งเหยิงเข้าไปทุกที
ดุร้ายที่สุดเลย
กูมีลูกคนเดียวชื่อสิริแล้วเมื่อวานกูก็เจอเด็กอีกคนที่มาบอกว่าเป็นหลานกูอีก
พี่
อ๋อ
ใครอ่ะ
พี่อันนาใช่ไหม
ไอสัตว์แม่งพูดรัวชิบหายนึกว่าแดกกระเดือกลงไป
พี่สาวม่อนไง
ไอ้เหี้ยลิ้นไก่มีป่ะก็ไม่รู้
ที่พี่สาวไอ้มอน
พี่สาวม่อนใช่ใช่
เออพี่สาวม่อนไงพี่นา
โอ้โหนี่ไงเหมาะเลย พี่
พี่สาวมึง
ม่อนบอกเปล่าใช่พี่สาวม่อนเองพี่นาไงที่ม่อนบอก
อยากอยากเข้ามาใกล้ๆกูไอ้มนุษย์กล่องมึงเดินออกไปเลยนะ
นะ มันของอะ
ทำไมอะม่อนไม่น่ารักตรงไหนอ่ะ
ทุกตรงไงไอ้เหี้ย
ปากกามาวงเลย
เอาปากกามาวงก็ได้เอา
โอ้เหี้ยอะไรกูให้แม่งแดกขี้บุหรี่นี่
โอ้
คุณลุงแล้วม้าม้าเขาจะว่างเข้ามาตอนไหนบ้างครับ
ไม่รู้เลยลุงไม่รู้เลยว่ะ
<sighs>
เป็นเป็นแม่มึงยังไม่รู้อีกเหรอกูไอ้
เออมึงโทรถามแม่มึงดิมึงถามได้กูอะ
แต่ที่รู้คือนะศิลาจะล่อแม่ม่อนแล้วคนเนี้ย
โทรทุกครั้งก็ไม่ติดน่ะ ว้าย
ไม่ใช่ไม่ใช่จะล่อล่อไปแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ย
อ้า
หมาหมางมง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
เอาแล้ว
หมา
My God
ครับ
หมาโยมให้น้าศิลาล่อง่ายเลยเหรอ
ไม่
แล้วไอ้ม่อนเจ้าหน้าไปไว้ไหนอะม่อนเป็นลูกกันเนี่ย
พี่ผมว่านะ มอน มอนอยากเป็นลูกพี่แหละดูทรงแล้วเนี่ย
ไม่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  ไม่เอาไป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 
ทำไมอ่ะ ยีนม่อนก็คล้ายๆนะศิลานะดูสีผมม่อนสีขาว
ไม่เอา ไม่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 
มอนอ่ะสรุปคนไหนพ่อมึง
ไม่ไม่ไม่มีเขาไม่มีเขาแต่คนไหนพ่อมึงกะเพราชัวร์
คนไหนพ่อมึง
ใคร
กะเพรา
เอองงหมดแล้วอ่ะ
พี่ศิลาพี่พี่ศิลาอะ
ไม่ไม่ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ม่อน
คุณลุงแล้ว
อ่ะกูให้
ไอ้เผาไก่โล
ยาย่าจะเข้ามาไหมครับ
กูกูกูให้กูให้มึงคิดใหม่ม่อน
ยาย่าคือใคร
ยาย่าสิริไง
แล้วมึงเรียกอะไรยาย่าเนี่ยฮะกูก็นึกไปถึงนักร้องเลย
พี่กะเพราสวัสดีครับ
สวัสดีครับใครอะ
ไม่ใช่ ก็ยาย่าให้ให้โกยเรียกยา
ตัวเพลงเองพี่
สวัสดีครับ
ย่าว่ายาย่า
อ๋อ โอ้เจริญเจริญ
พี่ สิริลูกพี่ใช่ไหมสิริลูกพี่ใช่ไหม
แล้วนั่นใครวะน่ะ ฮะ ใช่ลูกกู
ผมเห็นนะเขา
มึงจะเอาเหรอ
ไม่เดี๋ยวใจเย็น
สวัสดีครับ
ผมเห็นเขาเคยมาดูดวงอยู่ที่นี่นะ
น้าสวัสดีครับน้าสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับเอาคนนี้นี่ที่ชอบไอ้นี่
โอ้โห โอ้โห
ชอบไอ้ชื่ออะไรนะ ที่อยู่
นั่นเนี่ย
วาเอวา
เอด้า
เออเอเอด้า
เอ้อม่อนม่อนม่อน
ฮะ
ม่อนม่อนม่อน
เอาเอด้าไม่ได้มีผัวอยู่แล้วเหรอ
ว่า
ใช่เขาเป็น
ไอ ไออะไรวะ
อะไรเบฟของไอ้นี่นะ
ไอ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 ที่มันเก็บจากกล่องอะอะไรนะไอ
เพื่อนกะเพราอ่ะสัตว์ไอ้อะไรนะอาเธอร์ใช่ไหม
สโนแฟกอะ
อาเธอร์อะ
มันใช้ทำอะไรอะ
ใช่เขาเป็นเบฟมันอยู่เนี่ยนะ
แลกหมวก
เอาเป็นแรกปะ
หางานให้ผมเหมือนกันน่ะ
แลกอะไรอะ
แลกหมวก สามสิบคนแรกเป็นหมวก
แดง
แค่
ฮะ
ไงแดง
สามเก็บ
หมวก
แดง
เก็บไว้เยอะๆแล้ว
แล
แดงครับ
แล้วสามสิบคนแรก
อยู่แก๊งอะไรฮะ
แดงชื่อแดงกูจำได้
อะไรสักอย่างนี่แหละ
โอ้ยไม่ไม่น่า
อยู่ใน
จะมี
จะทันอ่ะ
ห้างอยู่เหมือนกันแฟน
รางวัล
คุณครูมีเยอะเร็วคุณครูมีเป็น
น้านะฮะ
ถึง
สิบเลย
อ๋อ
ครับผม
ระยะเวลาถึงสามเอ็ดนู่น
มึงเชื่อกูไอ้เผา
อ๋
ครับ
หมดกิจกรรมวัน
อ
มึง
ที่ยี่สิบแปด
มึงไปนำ
แล้วแล้วถ้าหมดแล้วแลกไม่ทันคือหายเลยเหรอ
นี่เลยไปรวมคนแล้วลง underground เลย
ถ้าไม่ทันก็มีรางวัลปลอบใจอยู่ถ้าไม่ทัน
ได้พี่
จริงเหรอ
คนสามสิบใช่ใช่ใช่มีอยู่มีอยู่
underground เลยเหรอ่ะเจ๊อย่างตึง
อ่า ดีเลย
เดี๋ยวไว้ผม
เอ้า
เก็บไว้เก็บไว้
กินแต่แคนดี้ไว้
ผมมาขอคำปรึกษานะ
ไอ้มึงต้องเดินด้วยตัวเองเลยเว้ยจริงๆเพราะว่ามัน
อืม
นอกเหนือจากข้อบังคับอ่ะมันก็ไม่มีห้ามนี่ แต่มากเจอสภาใช่ไหมก็หวดเลย
อุ้ย
เฮ้ยได้พี่เดี๋ยวรอรอมีอาวุธมาครบๆกันดีนี่มีแค่ไม้ตอนนี้
ไม้เนี่ยแหละตัวเปลี่ยนเกมเลย
ผมรอปากอยู่เนี่ย
มันมีข้าวไหมเนี่ยม่อน
มาถึงปลาฉลามอ่ะพี่
ใช่
ไม่มี
อ้าว
ไม่มีอะไรด้วย
ของในตู้ผมพร้อมไหมเนี่ยตอนยุบแก๊งไปเนี่ย
มึงเชื่อกูเหอะมึง
เมื่อวานอ่ะเมื่อวานอ่ะพี่พี่มัดเมเลอร์เป็นม่อนด้วย
มึงไปหามึงไปหาความสุขอย่างอื่นเถอะถ้าเกิดว่าหาแก๊งไม่ได้อะ
ที่ตกปลามีแต่คนทักว่าม่อนม่อนเป็นแถว เสียงโคตรเหมือนฮะข้าวมาแล้ว
ตำรวจหนุกไหมพี่
อะไรนะ
ตำรวจอ่ะ
เป็นตำรวจเหรอ
อืม
กูว่าอย่าดีกว่า
ผมมันเป็นโจรเหรอ
ข้อบังคับมันเยอะตำรวจอะ คนปกติเป็นไม่ได้หรอกต้องใจรักหรือว่าขี้เกียจ
อืม <laughs> ขี้เกียจใช่ไหมกับใจรักใช่ไหมพี่
ใช่ คุณ มือผมไปโดนก้นคุณบ่อยมากเลยอะผมขอโทษนะที่ผมชอบมัน
เขาไม่เล่นกับ
อ้าวแม่งอยู่ปะเนี่ย
น้องกูไม่ตอบรับอะไรเลยน้องกูเงียบกริบเลย
พี่เลยวะ พี่
ยังอยู่
พี่ไม่ได้ขืนใจอะไรเขาใช่ไหมผมถามจริงเถอะ
คุณเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาแป๊บนึงได้ไหม
ระวังบุหรี่ไปจี้ก้นน้องผมนะนะ
เอาเอาอีกแล้วคุณจะไปไหนอะ
พะ ไปเคลียร์หัว
ไปด้วยกันนี่แหละไป
เคลียร์ที่ไหนอะ
ไปเปล่าที่ผับไง
ไปดิ
ไปผมขับรถให้มาพี่ขึ้นรถผมมา
กูมา นี่นี่นี่ไปคันนี้ไปคันนี้คันนี้คันนี้
ไม่เพื่อนเลยขับรถให้
นี่นี่กูแต่งให้เขาเองกับมือเลยจริงๆล้อกูถอดเอง
ไปนั่งหลังดิ
ม่อนจะไปปะเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องกูขับ
ไปนะน่ะ
อ๋อ
เองกูขับเองเชิญเชิญเชิญ
เดี๋ยวจะให้กูไปส่ง
มันไปเปล่า
ไปครับ
ล็อกรถมึงดิไอ้เผา
ม่อนเจอกัน
ไอ้สัตว์บอกให้ล็อกแม่งขึ้น